ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Alice in Borderland Season สอง ตอนที่ สาม ปมชีวิตอันน่าขมขื่นของทันตะ ทันตะเขาเป็นช่างซ่อมรถมือใหม่ ที่มักจะโดนรุ่นพี่ในอู่ต่อว่าถึงความสาเพร่าอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง การวางแม่แรงที่สาเภาของทันตะ มันได้ทำให้รถนี่ล่วงหล่นลงมา แล้วก็หล่นทับรุ่นพี่ของเขา จนกระทั่งมือนี่แหลกเละ ทำงานต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ต้องลาออกไป ทันตาได้คิดถึงชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งเมื่อเขามองย้อนกลับมาในโลกแห่งเกมนี้ ทันตะเขาก็อยากจะทำอะไรให้มันดีมากขึ้น ไม่ใช่นั่งรอความพ่ายแพ้อยู่แบบนี้ต่อไป เขาจะทำอะไรสักอย่าง ขณะที่ไอ้ชั่วเนรากิกำลังจะป้าบอุซางินั้น อาริสุก็โผล่เข้ามาแล้วมาช่วยที่รักของเขาเฮ้ยไอ้เนรากิไอ้ชั่วบังอาจมาป้าบแฟนของฉัน แล้วก็อัดหน้าไอ้เนรากิจนกระเจิง เวลาก็เหลือแค่เจ็ดนาที และเวลาพอผ่านไปในห้านาทีสุดท้าย อาริสุเขาก็ตัดสินใจ เขาเดินไปหาคิวมะแล้วก็บอกคิวมะว่าเฮ้ยคิวมะฉันขอจับมือกับนายเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม คิวมะก็เตือนว่าเฮ้ยอาริสุนายแน่ใจนะจะจับมือกับฉันเนี่ยนายก็รู้ว่าพลังของฉันนะมีมากกว่านายถ้านายจับมือกับฉันเนี่ยมันก็เหมือนกับการต่อสู้นายจะเสียห้าร้อยแต้มให้กับฉันฟรีๆนะอาริสุนายจะยอมเหรอ แต่ถ้าว่าอาริสุก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันแค่อยากจะจับมือกับร็อกสตาร์เป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นเองแต่พอทั้งคู่จับมือกันเท่านั้นคิวมาดันกลายไปเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้เฉย เขาเสียห้าร้อยแต้มให้กับทีมของอาริสุและทีมของอาริสุก็ขึ้นมานำทีมของคิวมาอยู่ห้าร้อยแต้มเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง เหตุที่อาริสุสามารถเอาชนะคิวมะได้นั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้อาริสุได้ไปเห็นทันตะพยายามที่จะเอาประตูตู้คอนเทนเนอร์ทับมือตัวเองให้เละเพื่อที่จะดึงกำไลออกมา ทันตะก็ขอร้องให้อาริสุช่วยทุบมือของเขาทีคะแนนในกำไลของมือในทันตะนั้นมีกว่าหมื่นคะแนนเขาคิดว่าถ้านำกำไลของเขาออกไป อาริสุอาจจะสู้ได้ถ้าดึงออกไปเขาคิดว่ามันน่าจะไม่ผิดกฎ อาริสุจำใจใช้ประตูบดมือของทันตะแล้วทันตะก็ถอดกำไลให้อาริสุอาริสุนี่เสียใจมากๆแต่สิ่งที่ทันตะทำมันทำให้อาริสุสามารถเอาชนะคิวมะได้ คิวมานี่เหลือเชื่อกับแผนการของอลิสุมากๆเฮ้ยอลิสุฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะคิดแผนการที่มันบ้ายิ่งกว่าฉันได้ซะอีกฉันยอมรับในตัวนายจริงๆฉันคนนี้ก็คงจะต้องพ่ายแพ้แล้วล่ะนะ ทีมของคิวมาต่างยอมรับในความพ่ายแพ้ถึงแม้ว่าคิวมาจะประมาทแต่ทว่าทุกคนมาถึงวันนี้ได้ทุกคนก็รอดชีวิตมาได้เพราะว่าคิวมะ อลิสุได้ถามคิวมะในคำถามสุดท้ายว่าคิวมะนายเป็นผู้เล่นมาก่อนใช่ไหมก่อนที่จะมาเป็นพลเมืองของที่นี่ ซึ่งคิวมะเขาก็ตอบว่าใช่แล้วอลิสุฉันน่ะเป็นผู้เล่นมาก่อนแต่ว่าเส้นทางของฉันกับนายนะมันอาจจะต่างกันนะอลิสุนายก็คืออลิสุและแล้วมันก็จะผ่านไป พอเวลาเล่นเกมทั้งหมดจบคิวมาได้อวยพรให้อลิสุได้ค้นพบเส้นทางชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง เส้นทางที่ไม่ได้เลียนแบบใคร และคิวมะก็ไม่เสียใจเลยที่เขาต้องมาตายแบบนี้ ว่าแล้วเลเซอร์ก็ถูกยิงลงมาแล้วก็ฆ่าคิวมะและลูกทีมของเขาจนหมด หลังจากนั้นเรือเหาะของคิวมะคิงดอกจิกก็ระเบิดแล้วก็ร่วงตกลงมา ส่วนอลิสุถึงแม้ว่าเขาจะชนะแต่ทว่ามันแลกมาด้วยชีวิตของทันตะ ทันตะก็เสียเลือดจนตายขนาดที่ไอ้ชั่วนิรากินี่ถึงว่าแม้ว่ามันจะชั่วขนาดไหนมันยังยอมสู้ฮกในความกล้าบ้าบินของทันตะเอ้ย ขอบใจจริงๆว่ะเสียดายที่นายมันตายไปก่อน และแล้วเกมของคิงดอกจิก ก็จบลงทันที และอีกทางด้านหนึ่งที่เรือนจำเทโอสถานที่เล่นเกมของแจ็คโพแดงชิชิยะที่พลัดหลงกับเพื่อนๆต้องมาเล่นเกมท้าตายอยู่ที่นี่คนเดียวเกมที่มีชื่อว่าขังเดียว กติกาก็คือทุกคนมีปลอกคอระเบิดสวมเข้าที่คอที่ด้านหลังของปลอกคอจะมีสัญลักษณ์ไพ่ที่แม้แต่ตัวเองก็มองไม่เห็นแต่ทุกคนนี่มองเห็นได้ มีเวลาเล่นเกมรอบละหนึ่งชั่วโมงก่อนหมดเวลาห้านาที ทุกคนจะเข้าห้องขังเดียวหลังจากนั้นก็ต้องทายสัญลักษณ์ที่อยู่หลังคอของตัวเองให้ได้ซึ่งใครทายผิดปลอกคอก็จะระเบิดฆ่าผู้เล่นคนนั้นจนตายพอรอบต่อไป สัญลักษณ์ก็จะรีเซ็ตใหม่ทุกครั้ง และที่สำคัญในกลุ่มของผู้เล่นก็จะมีแจ็คโพแดงนี่แฝงตัวอยู่เกมจะไม่เลิกจนกว่าแจ็คโพแดงจะตายไม่จำกัดเวลาในการเล่นเพราะว่าหาแจ็คไม่เจอทุกคนก็เหมือนติดคุกอยู่ตลอดชีวิต ไม่อนุญาตให้ดูสัญลักษณ์ผ่านวัตถุสะท้อนแสงห้ามใช้อาวุธหรือกำลังฆ่ากันแจ็คโพแดงจะซ่อนตัวอยู่กับพวกคุณแล้วในตอนนี้ไปหาเขาให้เจอเกมสตาร์ท และพอเกมเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นแหละครับเพื่อนๆชิชิยะนี่ได้พูดกับหนุ่มเนิร์ดเสื้อเหลืองคนที่เขาหมายตาเอาไว้ว่าจะต้องเป็นคู่หูด้วย ชิชิยะได้พูดว่าเอ้ยเกมนี้เนี่ยมันวัดความจริงใจกันว่าใครนี่โกหกหรือว่าใครนี่พูดความจริง และที่สำคัญนะถ้าพวกเราจัดการกับแจ็คโพแดงไม่ได้ก็เหมือนกับการติดคุกตลอดชีวิตเกมมันจะไม่มีวันจบแล้วแจ็คโพแดงนี่คือใครกันล่ะที่ปะปนอยู่กับพวกเรานี่เฮ้ยลองมองซ้ายมองขวาดูสิหากมีคนที่เราไว้ใจได้นะพวกเรานะก็จะชนะสนใจไหมล่ะนายนะฉันเหลนายอยู่นะ ทุกคนต่างจับกลุ่มกันและทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องหาคนที่จริงใจกันได้ใครหลอกกูวะทำไมไอ้นี่มันสายตาลอกแลกจะเชื่อใครได้ล่ะเนี่ย บางคนก็ใช้กำลังให้ฝ่ายตรงกันข้ามนี่พูดความจริงเฮ้ยถ้านายไม่พูดความจริงกับฉันนะฉันกระทืบนายตายแน่ๆเฮ้ยกล้าหลอกฉันเหรอบอกความจริงมาสัญลักษณ์หลังคอของฉันคืออะไรไม่งั้นมึงตาย บางคนก็ใช้เซ็กมองการคู่ของตนเองเขาคิดว่าเซ็กนี่มันน่าจะทำให้คนนี่ไม่หลอกกันเซ็กนี่ทำให้คนนี่จริงใจกันเฮ้ยซึ่งมันจะใช่หรือเปล่า บางคนก็ใช้วิธีการจับเป็นกลุ่มซึ่งมีผู้หญิงที่หน้าตาทำเป็นยิ้มแย้มแต่ทว่าจิตใจของเธอนี่มันร้ายกาจมากๆซึ่งการตั้งกันเป็นกลุ่มเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยพอเป็นกลุ่มเนี่ยจับกันหลายคนเนี่ยมันไม่น่าจะหลอกกันมันมีคล้ายๆกับตัววัดกรองว่าใครนี่จริงใจหรือว่าใครหลอกมันสามารถจับกันได้ง่าย บางคนก็จับคู่กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าเลือกคนที่มีนิสัยที่คล้ายกับตัวเองเพราะคิดว่าตัวเองไม่น่าจะหลอกตัวเองได้เหมือนกับการรู้ทางว่าใครชั่วมันรู้ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบนั้น พอใกล้จะครบชั่วโมงทุกคนก็ถูกเรียกตัวเข้าห้องขังเดี่ยวต้องมาทายสัญลักษณ์หลังคอตัวเองว่าเป็นสัญลักษณ์ไพ่อะไร ซึ่งแต่ละคนก็ทายออกมาเอ้ยฉันน่าจะเป็นแบบนี้ฉันน่าจะเป็นแบบนี้นะมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลย ปรากฏว่าผลในรอบแรกทุกคนตอบถูกหมดไม่มีใครโกหกกันเลยแม้แต่คนเดียวเฮ้ยพวกเรารอดชีวิตกันหมดหรือเนี่ย พอรอบที่สองเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นแหละครับไอ้นักเลงอวดเบ่งก็อัดคู่หูของมันอีกแล้วอีนี่บอกความจริงมาสัญลักษณ์หลังคอของฉันนี่มันเป็นไพ่อะไรบอกมาถ้าแกโกหกนี่ตายแน่ๆท่ามกลางสายตาของผู้เล่นทุกคนครับที่มองมาอย่างน่าสังเวชคราวนี้ก็มีคนมากระซิบครับเฮ้ยแกบอกมันไปเลยโกหกมันไปเลยไม่ต้องไปพูดความจริงกับมันมันไม่รู้หรอกปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นี่มันจะอัดนายไปจนตายเลยนะนายจะยอมเหรอไม่ต้องไปบอกความจริงกับมันให้มันตายตายไป ทันใดนั้นชิชิยะก็พูดกับไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองเนิร์ดอีกแล้วว่าเห็นไหมล่ะเกมจริงๆนี่มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วถ้ามีคนตายคนแรกเกิดขึ้นนะนะทุกคนน่ะจะระแวงกันเมื่อทุกคนถูกเรียกเข้าห้องขังเดี่ยวคราวนี้แหละ มันต้องเกิดเรื่องที่มันร้ายแรงเกิดขึ้นแน่ๆและแล้วพอทุกคนถูกเรียกตัวเข้าห้องขังเดี่ยวมันก็เป็นไปตามที่ชิชิยะพูดไอ้นักเลงอวดเบ่งนี่มันก็ตอบแบบมั่นใจเลยเฮ้ยคู่ของฉันเนี่ยมันโดนฉันอัดจนน่วมเนี่ยมันไม่มีทางหลอกฉันแน่ๆทันใดนั้นไอ้นักเลงอวดเบ่งก็พูดอย่างมั่นใจแล้วปอกคอของมันนี่ก็ระเบิดคอมันนี่จนเกือบจะขาดครับเพื่อนๆโอ้ยแหลกเละแล้วก็ตายแบบไม่รู้ตัว ต่อจากนั้นก็เป็นรอบที่สามครับเพื่อนๆคราวนี้ไอ้คนที่พูดจาโกหกไอ้เมงครับไอ้คนที่โดนกระทืบมาโดยตลอดเนี่ยเขาเนี่ยไปเข้ากับทีมอีนางผู้หญิงหน้าตาสวยๆแบบว่าแต่งตัวแบบขี้ขู่อาโนเน่แต่จิตใจเธอนี่มันสุดแสนจะพูดถึงเลยครับเธอนี่พูดจาเสียมบรรดาทีมของตัวเองซึ่งทีมของเธอนี่เป็นแบบเป็นกลุ่มครับไปรวบรวมคนมาแบบเยอะๆเธอนี่พูดว่าเฮ้ยเห็นไหมไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยรอบที่แล้วนี่โกหกนะพวกเราจำได้กันหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นแจ็คโพแดงที่แฝงมาอยู่กับพวกเราก็ได้เขาเคยโกหกแล้วบางทีเขาอาจจะโกหกอีกไอ้นี่แหละไอ้ตัวอันตราย ทุกคนในทีมของเธอนี่ก็เชื่อเธอกันหมดแล้วก็บอกสัญลักษณ์ผิดๆให้กับไอ้หมอนี่เอ้ยสัญลักษณ์นายเป็นแบบนั้นนะหน้าตานี่แบบจ่อยๆกันและคราวนี้ล่ะครับพอเข้าห้องขังเดี่ยว ไอ้คนที่โกหกไอ้เมงรอบก่อนหน้านี้ที่โดนกระทืบมาโดยตลอดก็พูดจาแบบมั่นใจเลยว่าเฮ้ยสัญลักษณ์ของฉันนี่แบบนี้แน่ๆโอ้ยพอทายสัญลักษณ์ผิดเท่านั้นแหละครับระเบิดนี่ก็แตกตายเลยครับโอ้โหระเบิดใส่คอก็ตายคาห้องขังไปเลย พอรอบที่สี่เริ่มขึ้นต่อไปครับอีนางผู้หญิงหน้าสวยแต่ใจแบบสุดๆเนี่ยก็เริ่มเสี้ยมคนในกลุ่มของเธออีกแล้วบอกว่าเฮ้ยเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมที่เธออยู่กลุ่มเราน่ะรอบที่แล้วนะความคิดของเธอนี่ค้านกับพวกเรามากๆเธออยากจะให้ไอ้หมอนั่นน่ะรอดชีวิตพวกเรานี่ไปกำจัดเธอก่อนดีไหมก่อนที่เธอจะมาแว้งกัดพวกเรา ทุกคนในทีมนี่ก็เชื่อคำพูดของอีนางผู้หญิงหน้าสวยแต่ใจแบบสุดๆคนนี้ครับและคราวนี้ครับทุกคนก็โกหกครับแต่ว่าทุกคนนี่ก็หน้าตาจ๋อยๆครับก็รู้แหละครับว่าโกหกไปเนี่ยมันจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ตายแต่ว่าทุกคนนี่ก็ต้องการรอด พอผู้หญิงคนนี้เข้าห้องขังเดี่ยวไปเท่านั้นแหละครับเธอก็ระเบิดแตกตายไปเลย พอรอบที่ห้าครับก็มีคนในกลุ่มของอีนางผู้หญิงหน้าตาสวยๆแต่ใจแบบสุดๆเนี่ยเริ่มไม่ไว้ใจทีมของตัวเองแล้วเธอนี่ก็ไม่รู้ยังไงครับเฮ้ยกูไม่เชื่อทีมกูแล้วกูจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เธอก็ได้ไปถามคนอื่นครับว่าสัญลักษณ์ของเธอนี่คืออะไรเฮ้ยนายพวกนายนะช่วยบอกฉันทีว่าสัญลักษณ์หลังคอของฉันคืออะไรนี่ฉันไว้ใจทีมของฉันไม่ได้อีกแล้วนะ แต่ถ้าว่าคนที่เธอดันไปถามนี่ดันหลอกเธอครับเธอคิดว่าคนอื่นนี่จะพูดความจริงกับเธอและเธอก็เลือกที่จะเชื่อคนอื่นเนี่ยมากกว่าทีมของตัวเองด้วยเพราะว่าทีมของเธอเนี่ยมันเริ่มที่จะมั่วแล้วครับไม่ไว้ใจกัน พอเข้าห้องขังเดี่ยวแล้วครับแทนที่เธอจะตอบแบบที่ทีมของเธอบอกเธอกลับไปเชื่อคนอื่นแล้วพอเธอตอบเท่านั้นนะครับมันก็ผิดและหลังจากนั้นระเบิดก็ทำให้เธอแตกตายไปเลย พอรอบที่หก เจ็ด แปดแล้วก็รอบที่เก้าครับก็เริ่มมีคนตายเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับความระแวงกันนี่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ชิชิยะพูดเลยโดยเฉพาะกลุ่มของอีนางผู้หญิงหน้าสวยแต่ใจสุดๆครับพวกเขานี่ระแวงกันเองแบบเฮ้ยมึงหลอกกูใช่ไหมหรือว่ากูหลอกมึงมึงหลอกกูเพราะต่างคนนี่ต่างหลอกคนอื่นมาครับมันเห็นว่าทีมตัวเองนี่หลอกกันคราวนี้มันจะเชื่อกันได้ยังไง รอบนี้จึงหลอกกันเองหมดครับโกหกกันเองหมดเลยพอเข้าห้องขังเดี่ยวครับทุกคนก็มั่นใจเอ้ยฉันคำตอบแบบไหนวะคราวนี้แหละครับก็ระเบิดแตกตายกันหมดครับเพราะมันมีบางคนเชื่อและบางคนไม่เชื่อบางคนหลอกและบางคนก็ไม่หลอกครับมันมั่วซั่วกันไปหมด ชิชิยะนี่ได้พูดทิ้งท้ายกับหนุ่มเนิร์ดเสื้อเหลืองว่านี่แหละที่เขาเรียกว่าทีมแตกเมื่อไม่มีความเชื่อใจกันทุกคนก็โกหกกันหมดติดกับของแจ็คโพแดงไปแบบเต็มๆเลยเนี่ยมันโดนวางแผนเอาไว้มันอยากจะให้ผู้เล่นนี่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์ที่ไม่มีใครเชื่อใจกันได้ คราวนี้แหละครับพอรอบต่อไปไอ้หนุ่มเนิร์ดเสื้อเหลืองนี่ก็เริ่มทนความกดดันของเกมไม่ไหวถึงแม้ว่าชิชิยะจะบอกสัญลักษณ์ที่ถูกต้องไปแต่ไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองเนิร์ดก็ไม่ยอมตอบครับเขานั่งเพ้อคนเดียวในห้องขังเดี่ยวว่าไม่กูไม่ไหวแล้วกูทนเกมไม่ไหว ว่าแล้วเมื่อไม่มีคำตอบครับและหมดเวลาระเบิดก็ฆ่าไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองเนิร์ดคนนี้ทันที ชิชิยะนี่พูดกับศพของไอ้เนิร์ดเสื้อเหลืองว่านี่แหละสภาพของคนที่อ่อนต่อโลกในเมื่อนายทนไม่ได้ นายก็อยากจะตายไปแบบนี้ใช่ไหมฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ท้ายที่สุดชิชิยะเขาจะทำยังไงเมื่อเหลือผู้เล่นเพียงแค่ห้าคนสุดท้ายเท่านั้นแล้วเขาเพิ่งเสียคู่หูคนสำคัญของเขาไปเมื่อกี้นี่เองเฮ้ยก็ต้องดูตอนต่อไปละครับเพื่อนๆจบ ใน Alice in Borderland Season สอง ตอนที่สี่ ชิชิยะต้องต่อสู้กับสี่คนที่เหลือและสี่คนนี้ก็จับคู่กันอยู่แล้วซึ่งคู่แรกก็คือคู่ชายหญิงที่ผู้ชายใช้เซ็กวางอำนาจกับผู้หญิง และคู่ที่สองก็คือคู่ไอ้ตาดำโรคจิตที่คิดว่านิสัยชั่วเหมือนกันก็เลยมาจับคู่กันและหนึ่งในนี้ก็คือคนที่ไปเป่าหูไอ้อ่อนแอที่ไปหลอกไอ้นักเลงตายในคุกนั่นแหละครับเพื่อนๆก็อยู่ในคู่ของไอ้ตาดำโรคจิต ชิชิยะนี่เขาเริ่มไปคุยกับคู่ไอ้ตาดำโรคจิตก่อนเขาบอกว่าเฮ้ยคู่ของแกน่ะจะไว้ใจได้เหรอมันน่ะมีประวัติเป็นนักโทษประหารนะมันอาจจะเป็นแจ็คโพแดงตัวจริงมาหลอกนายก็ได้ บอกสัญลักษณ์ของฉันมาดีกว่ามาช่วยฉัน แต่ถ้าว่าไอ้คู่ตาดำโรคจิตนี่ก็ไม่เชื่อชิชิยะก็บอกสัญลักษณ์ผิดๆไปซึ่งชิชิยะก็เหมือนจะรู้ว่าไอ้คู่นี้มันไม่เชื่อเขาเขาไม่สามารถเกลี้ยกล่อมได้ หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มที่จะหวาดระแวงกันไอ้คู่ตาดำก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ชิชิยะนั่นแหละไอ้นี่แหละมันคือแจ็คโพแดงตัวจริงมันทำไปเสี่ยมคนนั้นคนนี้มันนั่นแหละแจ็คโพแดง ส่วนไอ้คู่ผู้ชายผู้หญิงก็บอกว่าเฮ้ยไอ้นักโทษประหารนั่นแหละเลวขนาดนี้มันต้องเป็นแจ็คโพแดงแน่ๆฉันมั่นใจเลยเธอต้องเชื่อฉันนะ หลังจากนั้นชิชิยะก็เลยมากล่อมผู้หญิงเขาบอกว่าเฮ้ยนี่จะไว้ใจไอ้ผู้ชายคู่ของเธอต่อไปไม่ได้แล้วนะเธออาจจะตายได้ตอนนี้มันเหลือแค่ห้าคนเธอจะไว้ใจมันต่อไปได้ยังไงเธออย่าไปเชื่อมันเลย คราวนี้ไอ้คนผู้หญิงก็เลยเริ่มที่จะระแวงคู่ของตัวเองเธอก็คิดว่าเฮ้ยจะเชื่อผู้ชายต่อไปดีไหมหรือว่ายังไงดีฉันจะวางแผนยังไงดีเนี่ยเธอก็เลยไปโกหกผู้ชายพอเธอเริ่มที่จะคอยตามชิชิยะหรือว่าคอยตามอย่างอื่นกันแน่ แต่ว่าคนผู้ชายดันบอกสัญลักษณ์จริงๆกับเธอไปแต่ว่าเธอจะเชื่อหรือเปล่าล่ะนั้น พอเข้าห้องครั้งเดียวเท่านั้นล่ะครับชิชิยะก็ได้วิเคราะห์จากสีหน้าของไอ้คู่ตาดำโรคจิตกับคนผู้หญิงที่เขาเคยไปถามคำตอบซึ่งเขาวิเคราะห์ไปคิดวิเคราะห์มาเขาก็บอกว่ามันเหลือแค่สองคำตอบแล้วล่ะฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้มันห้าสิบห้าสิบแล้วแหละอืมฉันจะเอายังไงดีอย่างที่เหลือเนี่ยฉันต้องวัดดวงแล้วล่ะดวงก็ดวงเว้ย และแล้วคนที่รอดจากรอบนี้ก็คือไอ้ตาดำ โอ้ยไอ้ตาดำเดินออกมาเฮ้ยฉันเป็นคนชนะแล้วล่ะเว้ยเฮ้ยดีใจตายไปหมดกันแล้วใช่ไหมสมน้ำหน้า ฉันเนี่ยสามารถจัดการคนอื่นได้ฉันนี่มันฝีมือจริงๆ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นชิชิยะที่ดันเดาคำตอบถูกก็เดินออกมาเฮ้ยฉันก็รอดชีวิตเว้ยมากับดวง ตามด้วยไอ้นักโทษประหารก็เดินออกมาเหมือนกันเฮ้ยฉันก็รอดเว้ยแกคิดว่าแกรอดคนเดียวเหรอวะ และไอ้ผู้ชายที่ใช้เซ็กก็ดันรอดออกมาอีกเขาก็หืมฉันรู้เหมือนกันฉันก็รอดเว้ย ซึ่งรอบนี้คนที่ตายมีเพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือคนผู้หญิง พอทั้งสามคนรอดชีวิตมาทุกคนก็ต่างลงความเห็นว่าไอ้ตาดำนี่แหละก็คือแจ็คโพแดงปลอมตัวมาหืมแกไม่ต้องทำเป็นตีหน้าเนียนทำเป็นเฉไฉแกนั่นแหละก็คือแจ็คโพแดง เพราะทั้งสามคนทั้งชิชิยะไอ้นักโทษประหารแล้วก็ไอ้คนผู้ชายที่ใช้เซ็กพวกเขาเนี่ยเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของไอ้ตาดำมาสักพักหนึ่งแล้วพวกเขาก็เลยรวมกลุ่มกันแบบลับๆแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งชิชิยะเขาบอกกับกลุ่มของเขาว่าฉันสังเกตเห็นไอ้ตาดำมาสักพักหนึ่งแล้วนะว่ามันแอบเกลี้ยกล่อมคนผู้หญิงมันน่ะส่งซิกกันเป็นรสชาติของขนมสี่รสชาติซึ่งมันแทนสัญลักษณ์ไพ่สี่อันพอดีเลยทั้งโพแดงโพดำข้าวหลามตัดแล้วก็ดอกจิกเนี่ยมันแทนด้วยรสชาติของขนมนี่สี่รสชาติถ้าไม่ใช่ระดับแจ็คโพแดงนะ ทำให้คนจับพิรุธไม่ได้แบบนี้มันดูมีไหวพริบดีเกินไปมันน่าจะเป็นแจ็คโพแดงนั่นแหละ ไม่หนำซ้ำนะไอ้นี่มันยังบอกให้ไอ้ผู้หญิงเนี่ยไปโกหกคู่ของตัวเองซึ่งเป็นไอ้ผู้ชายที่ใช้เซ็กในรอบสุดท้ายซะด้วยทำเป็นตีเนียนๆมาสักก่อนแล้วก็กะจะเชือดทุกคนให้ตายในรอบนี้แล้วก็ไปโกหกไอ้คู่ของมันนะที่มันเป็นไอ้นักโทษประหารนะไอ้คู่ไอ้ตาดำนะซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆเพราะไอ้คู่ของมันเนี่ยมันคิดว่ามันพูดจริงใจกันมาโดยตลอดและมันกะมาปิดชีพในรอบนี้แหละ ส่วนฉันนะชิชิยะมันไม่สนใจฉันอยู่แล้วเพราะมันคิดว่าฉันนี่ไม่มีพรรคพวกยังไงฉันก็ต้องตายคนที่คิดได้แบบนี้ถ้าไม่ใช่แจ็คโพแดงนะ <laughs> เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเก่งขนาดนี้แยบยลขนาดนี้ชัวร์ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะปล่อยไอ้ตาดำให้มันตายในรอบหน้าเลยรับรองทุกคนรอดจากคุกแน่ๆแต่ก่อนที่จะเข้าห้องขังเดี่ยวไอ้นักโทษประหารก็อยากจะทรมานไอ้ตาดำสักครั้งเอ้ยแกแกเป็นแจ็คโพแดงใช่ไหมบอกฉันมานี่จะบอกหรือไม่บอกแกก็ต้องโดนฉันปาดสักดอกละวะเอาให้มันทรมานสักหน่อยมันทำเป็นตีเนียนหลอกกัน แล้วก็ถามมันไปว่าเฮ้ยโลกนี้มันคืออะไรกันแน่แกตอบฉันได้ไหมแต่ดูว่าไอ้ตาดำก็ยังปากแข็งต่อไปฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่แจ็คโพแดง แล้วพอเข้าห้องขังเดี่ยวเท่านั้นแหละครับไอ้ตาดำนี่มันก็ตอบผิดทันใดนั้นปลอกคอของมันระเบิด แล้วประตูเรือนจำก็ถูกเปิดออกมา ตามด้วยเรือเหาะของมันก็ร่วงตกลงมานั่นเอง ซึ่งไอ้ตาดำมันก็คือแจ็คโพแดงนี่แหละครับที่ปลอมตัวมาเล่นเกมนี้ ชิชิยะนี่เดาถูกโดยตลอด และแล้วเกมของแจ็คโพแดงก็จบลง ส่วนทางด้านอาริสุพอเขาได้รู้ความจริงจากคิวมะว่าถึงแม้จะสามารถเคลียร์เกมได้แล้วก็ไม่สามารถกลับไปยังโลกเดิมได้อาริสุก็เลยหมดความหวังและกำลังใจที่จะเล่นเกมต่อไป แต่ทว่าคุอินะเธอไม่คิดอย่างนั้นเธอคิดว่ามันไม่จริงมันต้องมีหนทางกลับไปโลกเดิมได้สิ คุอินะก็เลยขอแยกตัวออกจากกลุ่มเธอจะออกตามหาอันกับชิชิยะแล้วเล่นเกมต่อไปอีกส่วนอุซางิจะขออยู่ดูแลอาริสุเอง หลังจากที่อุซางิอยู่เป็นกำลังใจให้กับอาริสุเธอชวนเขาทำนู่นทำนี่จนอาริสุเริ่มที่จะมีอาการที่ดีขึ้น จนพวกเขาทั้งคู่เดินทางมาและมาพบซากศพคนตายที่นอนเต็มเกลื่อนเต็มถนน ใกล้ๆนั้นอาริสุได้พบกับชายคนหนึ่งที่บาดเจ็บใกล้ตาย เขาบอกอาริสุว่าเอ้ยได้ฟิล์ม ฟิล์มนั่นฟิล์ม อาริสุได้เข้าไปในรถบ้านที่อยู่หลังชายคนนี้ในนี้มีภาพถ่ายมากมายอาริสุเลยรู้ว่าชายคนนี้เป็นช่างภาพและอาริสุก็เปิดฟิล์มที่อยู่ในนี้ออกดู ในฟิล์มช่างภาพใกล้ตายเขาได้บันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างในโลกนี้เอาไว้เขาได้สัมภาษณ์ผู้เข้าเล่นเกมว่ารู้สึกยังไงเฮ้ยคุณเล่นเกมแล้วคุณรู้สึกยังไงมั้ย มันเป็นเกมที่พวกเราต้องฆ่ากันไม่ฆ่าพวกเราก็ไม่รอดดูสิไอ้พาสปอร์ตนี่มันบังคับให้พวกเราเล่นเกม เกมที่ฆ่ากันมันส่งผลกระทบอะไรกับพวกเขาบ้างเอ้ยพวกเขาบ้าคลั่งฆ่ากันที่นี่ไม่มีกฎหมายไม่มีขื่อมีแป อยากจะฆ่ากันยังไงก็ได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่สามารถทำงานได้ในโลกนี้ช่างภาพใกล้ตายเลยใช้กล้องฟิล์มบันทึกสิ่งที่เขาเห็นแล้วก็เก็บมันเอาไว้จนกระทั่งอาริสุได้เจอกับมัน ในวันที่ ยี่สิบหก ของการบันทึกช่างภาพใกล้ตายเขาได้พบกับอันโดยบังเอิญ อันได้พูดกับเขาว่าดูสิสิ่งผิดปกติของโลกใบนี้พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆมันโตเร็วผิดปกติมากเกินไป กระแสเวลาของที่นี่มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยโลกนี้มันแสนที่จะผิดเพี้ยน หลังจากนั้นอันเธอก็บอกว่าเธอจะเดินทางออกนอกโตเกียวเพื่อตามหาความจริงต่อไปเธอจะไปให้ไกลที่สุดไปเท่าที่เธอจะไปได้ ในวันที่สามสิบสามช่างภาพใกล้ตายได้ขับรถมาพบกับชุมชนของคนเล่นเกมเข้ามาที่นี่เพื่อมาพบกับคนที่มีความทรงจำแปลกๆและเมื่อพบกับเธอเธอได้เล่าให้เขาฟังว่า ผู้ไฟฉันจำได้ความทรงจำนั้นความทรงจำนั้นในวัยเด็ก ช่างภาพนี่เขาเริ่มสงสัยเพราะไม่มีใครที่จำเหตุการณ์ได้เลยหลังจากที่มาที่โลกนี้ และเธอก็ได้เล่าให้เขาฟังต่อว่าฉันฉันถูกผ่าตัดสมองฉันถูกเจาะรูเล็กๆในหัวของฉันแต่ฉันจำได้พลุไฟพลุไฟในวันนั้นช่างภาพก็พยายามถามเฮ้ยพลุไฟอะไรพลุไฟอะไร แต่ถ้าว่าอยู่ๆเธอก็ถูกยิงตาย กระสุนพุ่งมาจากที่ไหนไม่รู้ปังเข้าที่หัวของเธอ คิงโพดำได้บุกมาฆ่าคนที่นี่ เขาฆ่าคนที่ไม่ยอมไปเล่นเกม เขารัวกระสุนจนคนในชุมชนนี้ตายจนหมด และแล้วก็เหลือเพียงช่างภาพใกล้ตายที่เขาหายใจโรยรินจนกระทั่งอาริสุและอุซางิได้มาพบกับเขาที่นี่ ขณะที่คิงโพดำกำลังไล่ยิงอาริสุอยู่นั้นกระสุนปริศนาได้พุ่งเข้ามาใส่คิงโพดังดังตูม อาริสุนี่ไม่สนใจเขาวิ่งหนีต่อไป จนกระทั่งมีด้ามอะไรก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาปักกับต้นไม้และอาริสุก็วิ่งเข้ามาจนหัวของเขาเนี่ยฟาดกับไปท่อนนี้ และเขาก็สลบไป หลังจากนั้นพออาริสุฟื้นสติขึ้นมาเขาได้พบกับสาวสวยในมือถือธนูแต่ถ้าว่าขาของเธอขาด เธอได้บอกกับอาริสุว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คนช่วยนายหรอกนะนายชื่ออาริสุใช่ไหมฉันก็สงสัยอยู่ทำไมไอ้หมอนั่นอยากจะช่วยนายนายมันมีอะไรดีนักมีอะไรดีนะแค่หน้าตาหล่อๆแค่นั้นเอง คราวนี้อาริสุก็สงสัยเฮ้ยทำไมเธอรู้จักชื่อฉันได้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็บอกกับอาริสุไปว่าเฮ้ยนู่นคนที่ช่วยนายน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะเขานั่งตรงนั้นน่ะโดเดหัวโล้นๆอยู่ตรงนั้นน่ะถ้านายอยากจะรู้จักเขาน่ะก็เดินไปเลยไปคุยกับเขาเอาเองว่าเขาอยากจะช่วยนายทำไม พออาริสุเดินเข้าไปเท่านั้นแหละไอ้หัวโล้นที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็หันมาเฮ้ยอาริสุพูดเลยเฮ้ยนายอางูนี่นี่นายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เขาก็คืออางูนี่อดีตผู้บริหารของ The Beach ทำไมไอ้หมอนี่มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับเพื่อนๆจบ